วันนี้ผมจะมาทำขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เป็นจุลินทรีย์ที่หลายคนก็เอามาปลูกผักปลูกไม้ผลต่างๆนะครับ ก็ทำให้พืชผักเราสวยงามนะครับทำให้ดินดีนะครับ ผมวันนี้ผมจะมาขยายนะครับ โดยที่ มีหัวเชื้อนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเชื้อที่เป็นแล้วนะครับ ผม เนี่ยดูสีเข้มแดงสวยงามนะครับ เราจะมาขยายนะครับ เอาตัวนี้มาขยายต่อนะครับ ผมโดยการขยายนะครับเป็นวิธีที่แบบง่าย ๆนะครับ ผมเราแค่ใช้ไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่นะครับ ในการขยายต่อแล้วก็น้ำนะครับ น้ำตัวนี้คือแนะนำให้เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ที่มีจุลินทรีย์อยู่แล้วครับผมถ้าน้ำประปาอ่าจะไม่มีจุลินทรีย์นะครับ ถ้าน้ำประปาน้ำบาดาลเราต้องพักน้ำไว้ก่อนนะครับ ผมถ้าดีที่สุดคือแนะนำให้เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติน้ำคลองน้ำแรงต่างนะครับ มาดูวิธีการขยายนะครับ ผมอันดับแรกนะครับ เราก็จะตอกไข่ใส่นะครับ ผมพอดีไข่ผมซื้อมามันแตกระหว่างขนมานะครับ เราก็จะ ใส่นะครับ แบบนี้เลยครับผม นะครับ ก็เปลือกก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ แต่แนะนำให้ บดให้ละเอียดก่อนนะครับ อันนี้ผมใส่ไปสามฟองเลยนะครับผม จากนั้นก็คือเราตีไข่ให้เข้ากันนะครับ ตีไข่ให้เข้ากันนะครับ เหมือนที่เราทำไข่เจียวนะครับ ตีเข้ากันนะครับ ถ้ามันตีมันยังไม่เข้ากันดีนะเวลาเราตักยากนะครับ มันจะหนืดนะครับ นั้นก็ตีให้เข้าไปเลยครับ โอเค ก็ได้ไข่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ อ่าเราก็จะตักมาใส่นะครับ ผมใส่ ขวดละหนึ่งช้อนก็พอครับผม ไม่ต้องเยอะครับหนึ่งช้อนก็พอ นะครับ ก็ใส่ แบบนี้เลยครับ เอาใบตองทำเป็นกรวยนะครับผม ตักใส่ไปเลยนะครับ ไข่ไก่เพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์นั่นเองครับผม นะครับ ทำให้จุลินทรีย์เขาเดินต่อได้นะครับผม ตักใส่ไปเลยครับ มีกี่ขวดก็ตักใส่ทุกขวดไปเลยครับ หลังจากได้แล้วครับ เราก็จะเลือกจุลินทรีย์ที่ นะครับจะเอามาใส่นะครับผมก็เลือกที่ ที่เปลี่ยนแล้วนะครับ ผมนี่ครับสีแดงเข้มข้นเลยครับผมถ้าเป็น ถ้าเป็นตัวนี้นะครับยังไม่เป็นเยอะครับ อันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ สีมันจะ แดงเข้มข้น นะครับ เราจะเติมลงไปในนี้ครับผม ครับหลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วเราก็เขย่านะครับเขย่าไปมาแบบนี้ นะครับ เขย่าให้เข้ากันนะครับผสมเข้ากันนะครับ เขย่าไปเลยแบบนี้ครับ พอหลังจากที่เราเขย่าเสร็จเราก็เอาไปตากแดดครับผม เนี่ย แบบนี้ครับ เราจะเอาไปตากแดดไว้ครับผม เสร็จแล้วก็จะเอามาตากแดดเรียงไว้นะครับ นะครับ วางให้เจอแดดนะครับผม ถ้าวาง ในร่มเขาจะไม่เป็นครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ชอบแดดนะครับผม ก็จะวางแบบนี้ครับ เนี่ยให้มันเจอแดด นะครับผม ใช้เวลาประมาณ หนึ่งเดือนก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะครับ หนึ่งเดือนนะครับ ก็ ใช้ได้นานนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใช้ได้นานนะครับ แต่ถ้าเราเก็บไว้นานๆแล้ว อ่า สีมันเปลี่ยนมันจืดนะครับ แปลว่าอาหารหมดนะครับ เราอาจจะเติม อ่า ในส่วนของไข่ นะครับ เพิ่มอีกหนึ่งช้อนก็ได้นะครับ ไว้อีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็สามารถใช้ต่อได้อีก นะครับ ก็ฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ